สิ่งที่เขาทำกระบวนการที่เขาทำอยู่เนี่ยมันคือกระบวนการที่จะล้มหัวหน้านะ
เนี่ยว่าเอ้ยเรามาร่วมมือกันล้มคุณพีรพันธ์เลย
ผมก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นก็พยายามต่อสายไปแต่เขาอ่ะไม่รับสายเขาจะรู้ได้ไงว่าผมจะพูดอะไร
ครับ เออ
เพราะว่าเขาไม่รับสายผม
ครับ
นะฮะไอ้ไอ้พูดอย่างเงี้ยพูดอะไรก็พูดได้ผมเป็นคนที่สู้เพื่อ ปกป้องหัวหน้าแล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีของพรรคนะ
เออ
<laughs> แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง
เอ๊ะเขาบอกว่าขิงไปพูดกับเพื่อนๆในกวนเขาเนี่ยว่าเฮ้ยเรามาร่วมกันล้มพีรพันธ์ดีกว่า
นะฮะ ก็กลับกันนิดเดียวไม่ไม่คิดบ้างอะครับว่าเพื่อนๆเขามาพูดกับผมแล้วผมปฏิเสธอะใจผมเนี่ยจะโทรไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเราจริงๆไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องทำให้บาดหมางใจกันนะผมก็อยากให้รู้สึกถึงวันดีๆตอนที่เราทำพรรคกันมา
ครับ อ่า
แล้วก็การเมืองเนี่ยเรายังทำอยู่อีกนานมันเป็นอาชีพของผมอะเพราะฉะนั้นสู้อะไรก็ทำอะไรก็ขอให้อยู่ในกติกาอย่าทำร้ายเพื่อนอย่าทำร้ายพรรคนะครับผมก็พอเข้าใจอยู่ว่าความต้องการเขาคืออะไร
ครับ อืม
นะครับผมก็แค่จะโทรไปคุยแค่นี้เองเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันยังมีความปรารถนาดีต่อ เราปรารถนาดีต่อพรรคนะครับซึ่งเขาแสดงแบบนั้นมาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะคุยกันได้แต่พอเขาถึงขั้นเอ่อไม่รับสายผมเนี่ยผมก็ทำใจแล้วล่ะครับว่าผมคิดว่าอ๋อมันมันคงเลย
อ่า ไอ้ไม่รับสายคือช่วงกินข้าวช่วงนั้นใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ที่มีเอกสารหลุดออกมาใช่ไหมที่โทรไปแล้วเขาไม่รับ
ระยะเวลาแบบนั้นไปแล้ว ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเออถูกต้องครับหมายถึงว่าไม่ใช่ช่วงที่มีเอกสารแต่ช่วงก่อนหน้าที่มีภาพทานข้าวออกมานะครับพอผมโทรไปโทรไปแล้วเขาไม่รับสายซึ่งผิดปกติแล้วเขาไม่โทรกลับเนี่ยจะให้ผมโทรไปเรื่อยๆเหรอครับ
อ่า อ่าก็เลยโทรไป อ่า เออ
ผมก็ผมก็อายเป็นนะครับ โทรไปเป็นสิบสายแล้วเขาไม่รับเนี่ยแต่ผมผมโทรไปสายสองสายมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
น่าจะสองสายแล้วเขาเขาไม่รับ
อ่าแล้วก็เลยโทรไปหาเพื่อนๆเขาไหม
ครับ โทรครับคุยครับผมคุยกับทุกสสทุกคนครับแต่ที่ไปบอกว่า
อ่า ก็คุณสุชาติอ้างไว้อย่างนี้แหละว่า
จะไปปลดจะไปปลดหัวหน้านี่ไม่เป็นความจริงก็ต้องไปถามเพื่อนเขาว่าเขารายงานถูกต้องหรือเปล่าหรือไปพูดเอาใจคุณสุชาติเองหรือเปล่าหรือคุณสุชาติฟังมาแล้วไม่พูดความจริงหรือเปล่านะครับผมเป็นเลขาพรรคเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมให้ความสำคัญกับการพูดคุยกับสสในพรรค
อ่า อ่า ครับ อืม
ที่สะท้อนมาถึงผมในฐานะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยว่าเอออยากจะให้มันมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น
คือเอาให้ชัดไปเลยดีกว่าวันนี้นะว่าจริงๆเนี่ยมันมีสสที่คุณเอกนัฏคุยด้วยแล้วเขาไปพูดอย่างนั้นโดยที่เราไม่ได้พูดถูกไหม
ครับ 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 ไม่พูดครับไม่ได้พูดแบบนั้นครับ ผมพูดพูดความจริงก็ได้คือเขาก็มาชวนเขาอ่ะเพื่อนเขาอ่ะชวนเองบอกเอ๊ะทำไม
อ่า
เลขาขิงเนี่ยคุยกันรู้เรื่องอ่าขึ้นเป็นหัวหน้าเลยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อเอ่อพี่เฮงเนี่ยมาเป็นเลขาพรรค
อ่า
เคยมาชวนผมแบบนี้แล้วถูกผมปฏิเสธไปแล้วมีอะไรก็ถ้าคุยกันได้ก็คุยแล้วก็ขอให้รักษากติการักษามารยาททางการเมืองอย่าให้ต้องสู้กันแล้วสร้างความคับแค้นใจจนกระทั่งอนาคตมองหน้ากันไม่ติด
อ่า